สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565
วันนี้เวลา 8:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าวาสุกรีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 โอกาสนี้ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นพร้อมครอบครัวโดยเสด็จร่วมด้วย ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการปลากระทิงไฟซึ่งกรมประมงดำเนินการเพาะพันธุ์สำเร็จได้เป็นครั้งแรก โดยปลากระทิงไฟเป็นปลาน้ำจืดพื้นเมืองของไทยชนิดหนึ่งมีลักษณะเด่นคือเป็นปลาที่มีสีสันและลวดลายสวยงามจึงเป็นที่มาของชื่อได้รับความนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามแต่มีแนวโน้มว่าใกล้สูญพันธุ์เนื่องจากถูกจับจากธรรมชาติมากเกินไป สำหรับพันธุ์ปลาน้ำจืดที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นปลากระทิงไฟจำนวน 900 ตัวและพันธุ์ปลาไทยจำนวน 9 ชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงและปลากระโห้รวม 590,000 ตัว ต่อมาเวลา 8:37 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงออกรับแจกันดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2565 โอกาสนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้และให้เจ้าหน้าที่เชิญแจกันดอกไม้และของขวัญไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2565 เวลา 14:18 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 ตามลำดับดังนี้ ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรและคณะ ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาและคณะ นางสาวปิยกุลบุญเพิ่มประธานศาลฎีกาพร้อมด้วยคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม พลเอกชนะทัพอินทามระประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพร้อมด้วยกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและคณะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการสภากาชาดไทยกรรมการสภากาชาดผู้แทนภาคและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางมุกดาจิราธิวัฒน์เอื้อวัฒนสกุลรองประธานกรรมการบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 วันนี้เวลา 18:38 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปอาคารกรุงเทพธนบุรีฮอลล์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ในการนี้ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่พระสงฆ์และพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวน 2,922 คน
จึงชัยชนะ
โอกาสนี้ได้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า
ชัยสิริพลสิทธิ์ ธนชาติสุกิจกาจร
ปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีคุณค่าเพราะเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคน
ปฏิมากร วิมลศรีเศรษฐีชะวานิช สุภาพคงเพ็งอนัญญาอินพุ่มอัจฉ
ว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและมีศักยภาพในวิชาการทางสาขาต่างๆตามที่ได้อุตสาหะเล่าเรียนมา
สุลินถาวรศรีผ่องพลวัฒน์ลุยากรกุล ยศพันธ์นิแสวง
บัณฑิตทุกคนจึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบเพื่อออกไปประกอบอาชีพของตนให้มีประสิทธิภาพ
หงเวียงจันทร์ณัฐการจำปีณัฐดนัยนิละ
แต่พึงระลึกเสมอว่าในการทำงาน
ณัฐนิชาวงจันทร์ณัฐพรหนูอนันต์
ควรต้องมีมนุษยสัมพันธ์ก่อนจะพูดจะทำสิ่งใดจำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อน
ดนดยาถ้อยซอง สนัยเพ่งรักษาทิพากรศรีชัยดำรงของ
คือคิดอย่างมีวิจารณญาณ
ชัยเจนบุตรธน
มีทักษะในการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลและคิดแบบองค์รวมนอกจากนั้นบัณฑิตควรมีการพัฒนาทุกๆด้านเพื่อสร้างเสริมศักยภาพ
ปานประทีปแสงโก ปานวัดกุมารพิรัต
แต่สิ่งที่สำคัญที่ต้องมีคือคุณธรรมและจริยธรรม
ปริชาติคุณฉันรักพิมพ์สิริ คุณ
ศรัทธาในความดีมีหลักคิดและแนวปฏิบัติในการส่งเสริมความดีและคุณค่าความเป็นมนุษย์มีความรับผิดชอบมีศีลธรรมซื่อสัตย์สุจริตและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างสันติ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ที่ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนารุดดิษฐ์พร้อมด้วยคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรซึ่งในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจังหวัดกำแพงเพชรเกิดวาตภัยขึ้น2ครั้งครั้งแรกระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 มีนาคมในพื้นที่ 9 อำเภอ 27 ตำบล 106 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน 2,003 คน 795 ครัวเรือนพืชผลทางการเกษตรเสียหายประมาณ 1 ล้านบาท ครั้งที่ 2 เกิดวาตภัยวันที่ 28 มีนาคมในพื้นที่ 10 อำเภอ 47 ตำบล 156 หมู่บ้าน 372 ครัวเรือนราษฎรได้รับความเดือดร้อน 798 คนพืชผลทางการเกษตรเสียหายประมาณ 178,000 บาท จากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรและในอำเภอ 10 อำเภอเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบวาตภัยจำนวน 372 ครัวเรือนพร้อมกับเชิญพระราชกระแสรับสั่งด้วยความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมายังประชาชนผู้ประสบวาตภัย นอกจากนี้องคมนตรีและคณะได้เดินทางไปมอบสิ่งของพระราชทานณบ้านผู้ประสบวาตภัยจำนวน 3 หลังในพื้นที่ตำบลลานดอกไม้อำเภอเมืองกำแพงเพชรนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรชาวจังหวัดกำแพงเพชรอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าพร้อมกับทำหมันให้กับสุนัขและแมวของประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดข้างเคียง วันนี้ที่วัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีโปรดให้สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าพร้อมกับทำหมันให้กับสุนัขและแมวของประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดข้างเคียงเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โดยมีสัตวแพทย์อาสาจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานสำนักงานปศุสัตว์เขต 4 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคายร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการประชาชนเพื่อสนองพระปณิธานในการช่วยเหลือสัตว์ต่างๆให้ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้ารวมถึงเฝ้าระวังป้องกันโรคภัยต่างๆที่จะติดต่อจากสัตว์มาสู่คนซึ่งเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและมณฑลทหารบกที่ 24 ร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์ด้วย สำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์มีประชาชนนำสุนัขและแมวมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 136 ตัวและทำหมันให้กับสุนัขและแมวจำนวน 106 ตัว ซึ่งการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเป็นการดำเนินงานในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 โดยตลอด 3 วันที่ผ่านมามีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปรับบริการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวมจำนวนทั้งสิ้น 752 ตัว ทั้งนี้การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่ต้องดำเนินการดูแลและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวไม่น้อยกว่า80%ของจำนวนประชากรทั้งหมดซึ่งสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายในปี 2573 อันสะท้อนให้เห็นถึงพระเมตตาที่ทรงห่วงใยทุกสุขของประชาชนมาโดยตลอดนับเป็นพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายน 2565 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2565 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติช้าน้ำมันฟื้นป่าสร้างสุขสร้างรายได้ที่ยั่งยืน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตั้งพระราชฤทัยมั่นในการช่วยเหลือราษฎรในทุกพื้นที่ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน มีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัว รวมทั้งทรงส่งเสริมการทำอาชีพใหม่ๆเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการสร้างรายได้ ขณะเดียวกันเป็นประโยชน์ต่อการฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมที่เกิดจากการบุกรุกทำลายป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในโครงการพระราชดำริที่ทรงริเริ่มส่งเสริมคือการปลูกต้นชาน้ำมันเพื่อให้ได้เมล็ดชาสำหรับนำไปผลิตเป็นน้ำมันเมล็ดชาหรือน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย ซึ่งมีสารอาหารที่เป็นคุณประโยชน์ต่อร่างกายสูงเทียบเท่าน้ำมันมะกอก จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นน้ำมันมะกอกแห่งโลกตะวันออก โครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันเริ่มขึ้นเมื่อปี 2547 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการศึกษาและทดลองปลูกต้นชาน้ำมันสายพันธุ์คาเมเลียโอลิเฟราจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยทรงเล็งเห็นว่าชาน้ำมันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้ชุมชนในระยะยาว ทรงนำเมล็ดพันธุ์และต้นอ่อนของชาน้ำมันจากสาธารณรัฐประชาชนจีนพระราชทานให้มูลนิธิชัยพัฒนาไปศึกษาทดลองในพื้นที่บ้านปางมหันและบ้านปูนะตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย จากนั้นมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในปี 2554 เพื่อเป็นโรงงานผลิตน้ำมันจากเมล็ดชาน้ำมันสายพันธุ์คาเมเลียโอลิเฟราและพืชน้ำมันชนิดอื่นๆที่มีคุณภาพสูงสำหรับการบริโภค และเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องอื่นๆเช่นเครื่องสำอางด้วย ต่อมาพระราชทานพระราชานุมัติให้ปรับชื่อผลิตภัณฑ์จากน้ำมันเมล็ดชาเป็นน้ำมันเมล็ดคาเมเลียเพื่อให้มีความเป็นสากลและลดความสับสนในกลุ่มผู้บริโภค
เกิดไอ้โรคโควิดนี่ คนที่ เกษตรกร รุ่นเยาว์ที่ไปทำงานในเมืองใหญ่ในกรุงเทพ ก็ ทำไม่ได้เพราะว่า ธุรกิจ ลดลงหรือปิดหรือลด จำนวน คนงานลงดีเขาก็ต้องกลับบ้าน มาช่วย ครอบครัว ทำเรื่องชาน้ำมันเนี่ยก็มีหลายคนซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้ทำชาน้ำมันอย่างเดียว ก็ให้พวก พืชอย่างอื่น แล้วก็ให้เลี้ยงสัตว์ให้เลี้ยงพืชเป็นรายได้ประกอบส่วนชาน้ำมันนี่ก็มี ผู้ที่มาทำนี่เขาก็จะ มีแรงเข้มแข็งแล้วก็ คือ ศึกษา พวกเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยศึกษาวิธีการ ตัดแต่งกิ่งเกษตรกรหลายคนที่ ทำมาก็ได้ ผันตัวไปเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ ให้ความรู้แก่ เพื่อนเกษตรกร แล้วก็เขาก็จะ ฟังกัน ดีอธิบายได้ฟังได้ ชัดเจนกว่า แล้วก็จะมีเรื่อง ความพัฒนาต่างๆเช่นพัฒนาเรื่องสุขภาพพัฒนาเรื่องการศึกษาก็จะทำ กัน ต่อไปก็ถึงจะเป็นพัฒนาอย่างช้าๆแต่ก็ ดูแล้วก็ มีสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ ก้าวหน้า
ปัจจุบันการศึกษาและทดลองปลูกต้นชาน้ำมันสายพันธุ์คาเมเลียโอลิเฟราได้ขยายผลการดำเนินงานจากพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งทดลองปลูกเป็นแห่งแรกขยายไปสู่พื้นที่ใกล้เคียงประมาณ 3,600 ไร่ คิดเป็นต้นชาน้ำมันมากกว่า 900,000 ต้น มีเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จในการปลูกชาน้ำมันทำให้มีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตสูงและไม่ขอรับค่าดูแลแปลงซึ่งสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรรายอื่นให้มีความขยันหมั่นเพียรในการดูแลแปลงชาน้ำมันเพื่อให้ได้ผลผลิตดีตามไปด้วย อันเป็นการฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมและเป็นพืชทดแทนป่าไม้ที่ถูกทำลาย ขณะเดียวกันช่วยสร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ สร้างความตระหนักรู้ถึงคุณประโยชน์ของการดูแลรักษาป่า อยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเข้าใจ และพึ่งพิงกันตามแนวพระราชดำริ คนอยู่ร่วมกับป่า ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นำไปสู่วิถีแห่งความสุข ความสมดุล และความยั่งยืนในที่สุด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ในการทรงงานอย่างมุ่งมั่นด้วยทรงพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อช่วยเหลือประชาชน ทรงส่งต่อองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการทดลองวิจัยพัฒนา ทางด้านวิชาการและการลงมือปฏิบัติ สนับสนุนปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกร เพื่อใช้เป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพ ให้มีงานทำ มีรายได้ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ทั้งในยามปกติและยามวิกฤต ที่การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างยากลำบาก
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ